สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำโปรตีนนะคะ โอเค คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายหนัก เราไม่ต้องกินโปรตีนก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าโปรตีนมันมีประโยชน์สำหรับคนทั่วไปเหมือนกันแล้วอันที่พาวแนะนำนะคะก็คือ Green Plant-based Protein ก็คืออันที่พาวดื่มอยู่ในวิดีโอ ซึ่งเป็นรสช็อกโกแลต จริงๆ แล้วพาวก็เพิ่งลองชิมเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกแปลกใจมากเพราะว่ามันอร่อยมากกว่าที่คิด คือพาวก็เคยลองชิมโปรตีนอันอื่นนะคะ ที่มันเป็น plant based เหมือนกัน แล้วอันนั้นนะมันคือแบบต้องเคี้ยวเลย แต่อันนี้คือไม่ใช่มันกลืนง่ายมาก แล้วมันก็เป็นรสช็อกโกแลตที่อร่อยเป็นแบบโกโก้ ไม่ใช่แบบเออช็อกโกแลตที่มันแบบ artificial แล้วพาวก็รู้สึกว่าโปรตีนอันนี้มันแบบตั้งใจทำสำหรับคนที่สนใจเรื่องความสวยความงาม แล้วก็ดูแลตัวเอง เพราะว่ามันมี astaxanthin สำหรับดูแลผิวพรรณแล้วมันก็มีส่วนผสมอย่างอื่น พวกแบบน้ำมันต่างๆ ที่ช่วยทำให้เร่งเมตาบอลิซึมเหมือนกัน แต่จริงๆ แล้วเนี่ยสาเหตุหลักที่พาวแนะนำโปรตีนนี้เป็นเพราะว่ารสชาติมันอร่อยค่ะ วันนี้พาวก็เลยชงก่อนไปปีนเขานะคะ แล้วก็เอาไปดื่มที่นั่นด้วย แล้วก็เอาให้เพื่อนชิมด้วยเหมือนกัน ถ้ามีใครจะซื้อก็ติดต่อไปที่ Instagram green dot plant based ได้เลยนะคะ หรือว่าสั่งตาม Lazada ได้ ลืมบอกไปนะคะ แต่ว่า หนึ่ง serving เนี่ยมันจะมีโปรตีน ยี่สิบเก้า กรัม และโปรตีนอันเนี้ยมันมาจาก pea protein ซึ่งแปลว่ามันวีแกน คนที่เป็นมังสวิรัติก็ทานได้ ถ้าจะสั่งซื้อก็บอกว่า Naproud แนะนำมานะคะ โอเค บ๊ายบาย